ช่วยแนะนำให้คุณนัตตี้ทีสิ เพราะคอนเซปต์รองเท้าฉันนะคือสดใสร่าเริง ไม่ใช่ยิ้มเป็นผีอมมะนาวแบบนี้
คุณแนตตี้ครับ ผมเนี่ยมีทางออกให้คุณแนตตี้แล้วครับ ผมมีคนคนหนึ่งอยากแนะนำให้รู้จักครับ
ใครเฮีย เฮียมีเพื่อนเป็นทอมด้วยเหรอทำไมเป็ดไม่เห็นรู้จักเลยอะ หรือว่าเป็นหนึ่งในเด็กเก่าเฮียที่ช้ำใจจากความเจ้าชู้ของเฮียจนเขากลายเป็นทอมอะ
พูดอะไรพูดอะไร ไม่ใช่เว้ย กูบอกเลยนะทอมคนเนี้ย มึงก็รู้จัก และไม่ใช่แค่มึงรู้จักนะเว้ย คุณก็รู้จัก อืม เพราะว่าทอมคนนี้นะเขาก็คือเฮียออย
เฮียออย ใครล่ะคะ
เบาๆหน่อยฮะนี่กรี๊ดเป็นตุ๊ดเลยนะเนี่ย
ก็กูเป็นตุ๊ดนั่นแหละแต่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 มึงมึงเป็นอะไรฮะ
เฮียออยไงฮะ
อ่ะเอ้างง คืองี้เว้ยชาตรีคุณแนตตี้เนี่ยนะเขาเพิ่งโดนแฟนทิ้งเขาก็เลยอยากจะมาขอยืมตัวอีเจ๊เฮ้ยไม่ใช่สิขอยืมตัวเฮียออยสุดหล่อคนนี้ไปควงเย้ยแฟนซะหน่อย
นี่ที่ยอมช่วยน้องแนตตี้เขาเนี่ยเพราะว่าอินที่เขาโดนผัวทิ้งเหมือนกันใช่ไหมคะ
อันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งฮะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเป็นห่วงร้านรองเท้าของ คุณน้องเอิงมากกว่าเพราะว่า ร้านรองเท้าเนี่ยเจ๊งแหล่ไม่เจ๊งแหล่อยู่แล้ว แล้วถ้าไม่ได้น้องเนตตี้มาช่วยถ่ายภาพเนี่ยเดี๋ยวมันจะเป็นเรื่องใหญ่ ว่าแต่นี่น้องเนตตี้มองขนาดนี้เนี่ยอยากตีฉิงกับเฮียแล้วใช่ไหมฮะ ตีตรงนี้ไม่ได้นะคะตีตรงนี้คนเยอะเราต้องไปตีกันที่อื่นนะคะ
โอ้โห
เฮียออยหล่อมากเฮียออยหล่อมากเลยค่ะนี่ใช่เจ๊ออย เฮียออยคนที่ ดูแรดๆหน้าปลอมๆตอแหลตอแหลแล้วก็พูดไทยคำอังกฤษคำหรือเปล่าคะ
พูดขนาดนี้นี่พูดดีๆเลยนะคะเพราะว่าอยู่ในร่างนี้เนี่ยเตะตัดขาตบหัวคว่ำได้เลยนะคะเนี่ย
แต่ณจุดๆเนี้ย ถูกใจนาดี้มากเลยค่ะ
นี่นัตตี้เดี๋ยวกันนะแล้วเพื่อนๆแก๊งตูซี่ของเธอไปไหนอะฮะทำไมอยู่ดีมาขอความช่วยเหลือจากอีเจมันอะ
เขาติดอะค่ะ
ติดงานเหรอคะ
ติดผัวค่ะ แต่ก็โทษพวกเขาไม่ได้หรอกนะคะเพราะว่านาดี้ก็ไม่ได้บอกเขาเหมือนกันว่านาดี้โดนผัวทิ้ง นาดี้ไม่อยากให้เขาเห็นนาดี้ตอนอ่อนแอค่ะ ดีนะคะ ที่มีคุณตั้มเป็นที่พึ่ง
ไม่เป็นไรครับบอกเลยครับว่าเราเป็นเพื่อนกันแล้วไงครับ นี่เฮียวันนี้เนี่ยจัดให้คุณแนตตี้เขาแบบเต็มๆเลยนะ
ได้เลยฮะ เพราะว่าเฮียเนี่ยเข้าใจคนที่โดนผัวทิ้งทุกคนเลยฮะน้องแนตตี้ไม่ต้องห่วงฮะเดี๋ยววันนี้เนี่ยเฮียจะให้ยืมควงไปเย้ยผัวเก่าให้มันดูว่ามันเนี่ยต้องเสียดายที่ทิ้งคนสวยๆน้องแนตตี้ไปค่ะ
โอ๊ย โอ๊ยอย่าจับค่ะอย่าจับนาดี้เขินฉี่จะแตกแล้ว
จับมืออยู่คนเดียวเลย
โอ้โห เจ๊ นี่อย่าบอกนะฮะว่าเฮียบอมทิ้งเจ๊แล้วกลายเป็นทอมเลยอ่ะ
ปากเสีย กูคืนดีกับผัวแล้วเว้ยตอนนี้เป็นเพื่อนกัน แต่ที่เป็นทอมเนี่ยเพราะอยากช่วยเหลือคนอื่นเขา ว่าแต่วันนี้ผัวกูอยู่ไหน
วันนี้เฮียไม่เข้าร้านครับ
ก็ดีละเดี๋ยวเจอลุคนี้แล้วเรื่องจะยาว ว่าแต่ว่าแฟนของน้องแนตตี้เนี่ย คนไหนเหรอคะ
นั่นไงคะ
ไปค่ะ
อ้าว แนตตี้ มากับพี่สาวเหรอ
ปากอย่างนี้เนี่ยออกไปวัดกันสักฝุ่นเลยไหมล่ะฮะ
ใจเย็นค่ะเฮียออย พี่สาวบ้านปั๊บเหรอหล่อขนาดเนี้ย เนี่ยแฟนใหม่แนดี้ชื่อว่าเฮียออย
แฟนใหม่ จะมีใหม่ทั้งทีอ่ะพี่ว่าเลือกหน่อยไหมล่ะ อ๋อแต่คงเลือกไม่ได้สินะคงเหมือนอย่างที่พี่เคยพูดเอาไว้อ่ะ ว่าอย่างแนตตี้จะหาแฟนที่ดีอย่างพี่ ไม่ได้แล้ว มิ้งค่ะ วันนี้อยากดื่มอะไรสั่งเลยนะพี่ไม่อั้น
พี่ปั๊บคะ มิ้งอยากกินไวน์อะค่ะสั่งมากินสักขวดหนึ่งได้ไหมคะ
<laughs> จะกินทำไมทั้งขวดนะคะ แพง เราสั่งมากินแก้วหนึ่งก่อนไหม
โอ๊ย ตายแล้วตายแล้ว อยากเป็นป๋าแต่ไม่มีเงินเปย์เว้ย เฮ้ยน้องมานี่นะ เดี๋ยวเอาไวน์มาสองขวดนะขวดหนึ่งไว้โต๊ะนี้ส่วนอีกขวดหนึ่งเนี่ยให้น้องผู้หญิงคนนั้นก็หน่อย เพราะเอิญว่าเป็นคนที่เห็นผู้หญิงผิดหวังไม่ค่อยได้ซะด้วย
เฮียออยเป็นสุภาพบุรุษมากๆเลยค่ะ แนดี้ไม่เคยเจอใครแบบเฮียออยมาก่อนเลยพอเจอเฮียออยเนี่ยทำให้แนดี้เนี่ยนึกถึงเพลงนี้เลยค่ะ แต่เราก็หา กันจนเจอ มันนานแค่ไหนที่รอเธอมา
หนวกหูเว้ย ถ้าอยากร้องเพลงอ่ะทำไมไม่ไปคาราโอเกะวะ
น้องนัตตี้คะ มันกำลังขึ้นแล้วฮะแปลว่าเราเนี่ยใกล้จะชนะมันแล้ว น้องนัตตี้คะ
ค่ะ
เดี๋ยววันนี้เนี่ยเฮียออยต้องขอเมาสักนิดนึงนะคะ แต่ไม่ต้องห่วงนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเนี่ยเฮียจะพาน้องนัตตี้เนี่ยไปเลือกรถคันใหม่ว่าแต่น้องนัตตี้อยากได้รถอะไรนะ
แนดี้อยากได้จักรยาน
น้องนัตตี้ฮะ คือที่พูดไปเนี่ยอยากให้บลัฟอวดรวยจักรยานมันจนไปฮะเอาเอาเอาคันที่มันแพงๆหน่อยฮะ
อ๋อ แลมโบกินี่ค่ะ
ได้เลยสิฮะนี่ใครฮะนี่เฮียออยร้อยล้าน <laughs> ก็อะไรเมื่อกี้นี่นี่คิกกี้ว่าแต่อยากได้สักกี่คันดีฮะเอาสักสามคันไปเลยดีไหมฮะสามคันสามสีไปเลยฮะ
เฮียออยเขารวยจังเลยอะค่ะพี่ป๊อปมิ้งอยากได้แบบนั้นบ้างอะ
<laughs> มิ้งถ้าอยากได้สามคันนะนะ พี่ให้ได้แค่จักรยานแค่นั้นแหละ
ดูซิว่ามีอะไรมาบ้างขอดูก่อนขอดูก่อน บ็อกเซอร์ผู้ชาย
เอ่อนี่ คุณนัตตี้หยิบผิดถุงปะคะถ้าคุณพนอยใส่บ็อกเซอร์นี่ท่าทางมันจะ หินยายจะวิเวกวิเวงโหวงยังไงไม่รู้นะคะ
ไม่ต้องกลัวหรอกค่ะ Daddy ว่าหินของเฮียออยเนี่ยไม่วิเวกวิเหวิงหวงหรอกค่ะ <laughs> Daddy ว่ามันน่ารักดีนะคะ <laughs> แล้วยังมี
ยัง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  นี่นะ มึง มึงอย่าไปเคลิ้มตามมันเด็ดขาดนะเว้ยคืนมึงใส่บ็อกเซอร์ผู้ชายตัวนี้นะมึงรับรองเลยว่าหินยายมึงอะ ค้างคาวได้บินเข้าไปทำรังอย่างแน่นอน
กลัวแล้ว ยังมีชิ้นที่สองอีกนะคะ
โอ้ยชิ้นแรกก็ตื่นเต้น
น้ำยาปลูกขน
ใช่ค่ะณจุดจุดนี้แนดดี้ว่าถ้าเฮียออยเนี่ยมีขนมากขึ้นนอกจากบนใบหน้าเฮียออยเนี่ยจะดูเซ็กซี่ขึ้นมากเลยนะคะ
หรอคะ แต่แต่ทุกวันนี้ก็ทำเลเซอร์กำจัดขนอยู่อะค่ะไม่ได้อยากมีขนเพิ่มเลยอยากมีขนลด
เออใช่เนียนๆเหมือนเด็กๆเลย
ณจุดจุดนี้คำตอบอยู่ในชิ้นสุดท้ายค่ะ
ที่ไทยสองชิ้นแรกก็
เปลี่ยนเพศผ่าตัดโปรโมชั่นอันนี้มันอะไรอะคะผ่าตัดแปลงเพศอะไรอะคะ
ณจุดจุดนี้ไม่ต้องตกใจนะคะ แนดดี้เนี่ยยังอยากให้เฮียออยเนี่ยคงหินยายเอาไว้ แต่แนดดี้เนี่ยถ้าอยากให้เฮียออยอะเอาซาลาเปาสองลูกไป เท่านี้ เราก็จะเป็นแฟนกันได้แล้ว แนดดี้รักเฮียออยนะคะ
หรือว่าบันเทิงแล้วมึงคราวนี้บันเทิงแล้ว
อีตั้มอีตั้มอีตั้มช่วยด้วยอีตั้มอยู่ไหนคะอีตั้มคุณออยกับหลินแนตตี้ไปไหนล่ะคะก็แค่เอาซาลาเปาสองลูกออกเองไม่เห็นจะเป็นเรื่องใหญ่เลย
อ๋อไม่เป็นเรื่องใหญ่แกก็เอาออกเองไหมล่ะกว่าจะปั้นมาได้เป็นทรงหยดน้ำขนาดนี้ฉันเสียไปเป็นล้าน
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมีเรื่องอะไรวะเสียงดังไปข้างนอกเลย
อีตั้มมาแล้วเหรอมึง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 ช่วยบอกนัตตี้หน่อยดิ อยู่ดีมันบอกรักกูอะแล้วก็จะให้กูอะผ่านมทิ้งด้วยอะมึง
ฮะ จริงเหรอครับคุณนัตตี้
ณจุดจุดเนี้ยแนตตี้ต้องขอบอกว่าจริงค่ะ แต่แนตตี้เชื่อว่าลึกๆแล้วเนี่ยคุณออยอ่ะเป็นทอมนะคะ
ฮะ กูเนี่ยนะเอาที่ไหนมาเป็นทอมนี่ดูดูกูก่อนกูเนี่ยถือว่าเป็นชะนีที่ต้องการหินตามากที่สุดในประเทศไทยแล้วกูว่านะแค่เห็นแตงกวากูก็มีอารมณ์แล้วว่ะ
โอ้โหอารมณ์ได้เลย
อย่าเพิ่งปิดกั้นตัวเองสิคะ
เอา
แนตตี้เชื่อว่าคุณออยเนี่ยเป็นทอมค่ะไม่อย่างนั้นเนี่ยคุณออยอ่ะไม่เล่นบทบาทเป็นเฮียออยได้สมบทบาทขนาดนั้นหรอกค่ะ
ตาม นัตตี้มันเป็นบ้ามึง นี่นัตตี้ลูกพี่แนะนำนะหนูไปพบแพทย์ไหม
คุณนัตตี้ครับผมยืนยันนะครับผมเป็นเพื่อนกับเจ๊มาสิบปีอีเจ๊เนี่ยนะถือเป็นชะนีที่ต้องการผู้ชายมากที่สุดอันดับต้นๆของประเทศเลย และผมบอกเลยนะอีกนิดเดียวเนี่ยมันเป็นฮิสทีเรียแล้วนะครับ
ใช่
กูให้ช่วยมึงไม่ได้ให้มาทับถม
ไม่จริงค่ะแนตตี้ไม่เชื่อจนกว่าแนตตี้จะได้พิสูจน์ เฮียออยคะ มาให้แนตตี้สัมผัสเถอะนะคะ ถ้าเฮียออยไม่หวั่นไหวแนตตี้จะเป็นคนถอยเองค่ะ
อ่าอ่าอยากจะพิสูจน์อยากจะสัมผัสอะไรก็อ่าทำทำทำเลยไปไปไป โอ้ โหลูกต่ำด้วย
แต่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 
ว่าไงอีช้างกูกำลังเข้าได้เข้าเข็ม กูมีงานเหรออุ้ยกูลืมอ่ะโอเคโอเคเดี๋ยวกูรีบไป
โอ้โหดูสายตา
ณจุดจุดเนี้ยแนดดี้มีงานค่ะแต่ไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวค่ำๆเนี่ยแนดดี้จะมาสัมภาษณ์เฮียออยอีกที
แอลด้วยอ่ะแอลด้วย
โอ้ย มีแวะด้วย คุณแนตตี้ครับ ผมเชื่อเลยนะครับว่าคนสวยๆนิสัยดีๆอย่างคุณแนตตี้เนี่ยสักวันต้องได้แฟนดีๆแน่นอนครับ ขอให้คุณแนตตี้เนี่ยอดใจรอสักหน่อยครับ
ค่ะแนตตี้จะรอค่ะแนตตี้จะรอวันที่จะมีคนตัดซาลาเปาเพื่อแนตตี้ แต่วันนี้เฮียออยเนี่ยช่วยมาเป็นคู่ควงแนตตี้อีกวันนึงได้ไหมคะ
No จ้าพอ ไม่ no bye bye bye
ก็ได้ งั้นแนตตี้เนี่ยไปควงพี่หนุ่มๆก็ได้
แปวชอ
ครับผมบี้สุกฤษฎิ์เองนะครับแนะนิดหนึ่งเผื่อใครจะจำไม่ได้ <laughs> อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องวัน สามสิบเอ็ด นะครับจะได้ไม่พลาดละครดีซิทคอมสนุกรายการโดนใจครับ